เชิญชวนครับลุงพลขอเชิญรันเวย์เดินตรงได้เลยครับคุณชาไทยเชิญเลยครับ
พี่ปัดครับ
ก็
เดิน
แฟนคลับเปิดทางหน่อยครับเปิดทางหน่อยครับขอนะครับขอเปิดทางก่อนนะครับขอทำงานก่อนครับขอทำงานก่อนเปิดช่องทางหน่อยครับอย่าเบียดนะครับอย่าเบียด ไม่งั้นเดินไม่ได้ครับลุงพลอุตส่าห์ซ้อมมานะครับต้องหลบหน่อยนะครับหลบหน่อย เปิดช่องหน่อยนะครับเปิดช่อง ไม่งั้นเดินไม่ได้เลยนะครับวันนี้ตะวันนาแตกจริงๆครับวันตะวันนา แสพี่ใหม่ เป็นการเดินแบบครั้งแรกของป้าแต๋นนะครับ สวยไหมป้าแต๋นสวยไหม
เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้เปลี่ยนลุคด้วย
ก็ภูมิใจครับที่ครั้งหนึ่งครอบครัวเราได้รับโอกาสดีๆ
ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสช่วย
ค่ะ
งานการกุศล โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวครับซึ่งที่บ้านเราก็มีหมาตัวหนึ่งที่เรารักอยู่
ป้าแต๋นสวยเป็นพิเศษเลยวันนี้
สวยสว
<laughs>
ยวันนี้
เคยแต่งแบบนี้ไหม
ก็ต้อง
สวย
เคยแต่งแบบนี้ไหม
ไม่เคยก็มีออกรายการครั้งหนึ่งเนาะ
วันนี้สวยนี่สวย
ค่ะ
ก็ดีใจอะเนาะ
ลุงพลป้าแต๋นสวยไหมคะวันนี้
ก็สวยครับแต่ถ้าเจอกันแรกๆคงไม่เอา
ค่ะ ทำไมอ่ะ
สวยไป
เพราะว่าผมจะชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติครับ
อ๋อแต่ก็สวยอยู่
ใช่
ค่ะเห็นที่แบบแซวๆกันว่าอยากมีลูกคนที่3นี่พร้อมยังคะ
ก็คงจะหยุดไว้แค่น้อง โอมและน้ำมนต์เท่านั้นครับ
ค่ะ ป้าแต๋นจะมีงานอีกไหมคะเนี่ยป้าแต๋นคนเดียวเนี่ย
ก็
งานร้องเพลงงานอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอก <laughs> ป้าก็ดูลุงไปเรื่อยๆเลย
อย่างเมื่
จ้า
อคืนก่อนนอนได้คุยกันไหมว่าพรุ่งนี้ต้องมาเจอคนเยอะจริงๆวันเนี้ย
ก็
ไม่คิดเนาะ
คิดว่าไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับคิดว่า
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาด
ทุกอย่างเป็นอะไรที่ดีใจมากๆที่ทางครอบครัวได้รับ
ค่ะ
มันทำให้การใช้ชีวิตลำบากไหมครับว่าเวลาไปไหนมาไหนคนจำเราได้มากขึ้น
ค่ะ
ก็คงไม่ลำบากครับเพราะว่า ทุกวันนี้ไปที่ไหนคนก็เยอะอยู่แล้วครับ
ถ่ายรูปเยอะไหมคะตอนนี้ลุงพล แบบคนขอถ่ายรูปเยอะไหมคะ
ก็ที่บ้านเมื่อวานก็ทั้งวันครับทั้งวันครับจนเย็นครับ
ทั้งวันเลย
ค่ะมีมุมหล่อไหมคะมุมหล่อที่ถ่ายบ่อย
จนดึก ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายรูปธรรมดาอยู่ที่บ้านครับก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ
ๆค่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
แม่สิตางวันนี้ลุงพลหล่อไหมคะ
ก็เห็นเขาหล่อทุกวันอยู่แล้วแต่วันนี้ป้าแต๋วสวย
อ๋อ นี่ป้าแตนป้าแตน
สวยมาก
อ๋อค่ะ
ใครแต่งเนี่ยแต่หน้าเขาโคงสวย
อ๋อ
พี่ปานต้องไปกกอกกับพี่นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ต้องไปกกอกพรุ่งนี้ไปกันนะไปกกอกด้วยกัน
ไม่ฉันมีงานตอนนี้เปิดปาร์ตี้เพิ่งกลับจากโคราช
ไม่ว่าเดี๋ยวไปกัน
ฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ยเพิ่งตื่น
ชวนลุงพลไปงานปาร์ตี้ได้นะคะ
ต้องเอาป้าแต๋นนี่แหละไปเป็นพริตตี้งานปาร์ตี้กับฉันดีกว่าสะบัดต่อเดี๋ยวไปสะบัดผมกันงานนี้ผู้ชายไม่เกี่ยวค่ะ
พี่อุ๊บค่ะไอ้เรื่องหนังล้านหนึ่งมันยังไงคะเรื่องค่าตัวล้าน
ครับ
เออ
หนึ่ง
หนังเรื่องอะไรฮะ
เฮ้ยพรีเซนเตอร์ที่เรียกให้
มันมีมาฮะก็เป็นตอนนี้ผมตอนมันมี10 กว่าที่10
วงการ
กว่าเจ้าติดต่อมาเดี๋ยวหลังจากวันที่6พี่ต้องคุยเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่ามันต้องมีข้อสัญญาต่างๆนานาแล้วต้องดูคิวด้วยตอนนี้คิวฮอตมากก็ต้องคุยกันอีกครับมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากตรงนี้แต่เขาติดต่อมาจริงฮะ10 กว่างานนะครับตรงนี้
เมื่อวานเห็นมีเรื่องค่าภาษีน่ะป้าแต๋นลุงพลมันดูเยอะจังเลย
ฮะฮะ
ก็ ทุกคนครับที่อยู่ณประเทศไทยก็ถ้ามีรายได้ก็ต้องเสียภาษีครับ
ทำงาน อืมค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเยอะอย่างนี้ป้าแต๋นดูแลไหวไหมคะคิดว่า
<laughs> ก็ยังไม่รู้เลยถ้าถึงวันนั้นกันจริงๆอ่ะเนาะเพราะเรายังไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่อะค่ะ
เห็นมีพี่ปิ๋มซีโฟก็ติดต่อพรีเซนเตอร์เหมือนกันปะคะ
เห็นว่าพรุ่งนี้จะไปหาที่บ้านด้วย เตรียมตัวรับยังไงบ้างครับเป็นพรีเซนเตอร์อะไร
ก็คงจะต้อนรับเหมือนกับทุกคนที่ไปแหละครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้อนรับพิเศษยังไงเพราะว่าทุกคนมาก็มาด้วยใจทั้งหมดทั้งสิ้นก็คงไม่ได้แยกแยะว่า จะเป็นคนดังหรือไม่ดังแต่ไปลุงพลป้าแต๋นก็รับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราจัดสรรเรื่องเงินเรายังไงบ้างครับที่เข้ามาหลายทางขนาดนี้ครับ
ก็ถ้าเป็นงานก็ส่วนใหญ่ก็จะนำทุนเงินต่างๆไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับเก็บไว้ให้ลูกแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ใช้ในบ้านครับ
ให้ เก็บไว้ให้ลูกเวลาเรียน
ต่อจากนี้จะมีงานที่แบบตุ้มๆอีกไหมคะแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอนาคตครับครับ
ยังไม่รู้ อืมค่ะงานหนังล่ะคะงานหนังงานแสดง
ก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ที่วางๆไว้ก็มีของสามมงคลฟิล์มนะที่จะเปิดกล้องไปปีนี้หนังใหญ่ก็มีเด็กพี่เป็นพระเอกชาไทยก็เล่นด้วย
แล้วลุงพลเล่นเป็น
ชาไทยก็เล่น ก็อาจจะดูเดี๋ยวดูบทว่ามันมีอยู่แล้วบทนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าตอนนั้นคิวว่างไหมมีเวลาไหมค่าตัวจะแพงกว่านี้ไหมเดี๋ยวต้องรีบติดต่อไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าพี่เป็นที่ปรึกษาของกองถ่ายนี้ด้วยครับ
แต่นี้ลุงพลก็รีบกลับเลย
ก็ประมาณนั้นครับเพราะว่า คนที่มาให้กำลังใจที่บ้านแล้วเขาก็มาด้วยใจกันจริงๆแล้วเราก็อยากจะกลับไปดูแลต้อนรับเขาครับ
มันจะลัดวงจรไหน
พอเรามีชื่อเสียงบางคนแบบถ่ายรูปไม่ทันทั่วถึงนี่กลัวคนงอนไหมคะแบบว่า
อุ้ยตายห่ามันหาทางออกยังไง
ก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจครับว่า เราก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับการต้อนรับเพราะว่าบางทีบางครั้ง เราก็
ไม่ทั่วถึง
ครับอาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะไม่ทันครับ
ค่ะแต่ก็เต็มที่เนาะ
ครับเต็มที่ที่สุดครับ
วันนี้อยากขอบคุณอะไรแฟนๆครับที่เขามารอกันเต็มขนาดนี้
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจณบางกะปิแห่งนี้นะครับผมเชื่อว่า ทุกท่านเอามา ด้วย ความดีที่ทางลุงพลป้าแต๋นได้เพียรทำทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอเลขหน่อยค่ะขอเลขหน่อย
วันนี้ก็คงจะ ยังไม่ได้เนาะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่น
ต้องรอดูต้องรอดู
เลขเล่นหวยนะครับต้องรอดูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ แต่จะถ่ายภาพรวมหมดนะครับ